สามคู่สามลีกในค่ำคืนนี้ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลก็จะมาแนะนำให้ทั้งหมดทั้งหมดสามคู่ในค่ำคืนนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วนี้เรามาจัดให้แล้วผมก็เปิดหัวไปที่คู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางไฮเดนไฮม์นั่นเองนะครับดอร์ทมูลนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการเก็บชัยชนะได้สามแพ้ไปสองนะผมแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยชนะโคโลนไป หนึ่งศูนย์นะผมแล้วก็ไปเยือนโบคุมทำได้แค่เสมอ หนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าให้มองเรื่องเกมในบ้านอย่างเดียวทุกรายการนะครับผมก็ชนะไปสี่แพ้ไปหนึ่งโดยรวมก็ถือว่าโดดเด่นในเรื่องเกมในบ้านมากๆกลับกันแล้วนะผมกับทีมเยือนอย่างไฮเดนไฮม์นะผมที่ห้านัดหลังสุดทุกรายการเก็บชัยชนะได้สองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองแต่ว่าถ้าเปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะใครเลยนะครับผมนัดแรกก็ไปแพ้โวบวกสองประตูศูนย์นะผมแล้วก็แพ้ฮอฟเฟนไฮม์ในบ้านตัวเองนะผมด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับและเกมไปเยือนโดยรวมของเขาเนี่ยถ้าให้มองโดยรวมนะครับผมก็ห้านัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะไปสามเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งคู่นี้นะผมเป็นการเจอกันครั้งล่าสุดเมื่อสิบปีที่แล้วนะผมก็เป็นดอร์ทมูลชนะไปได้ถึงสี่ประตูสามในบอลกระชับมิตรแต่ถ้าให้มองโดยรวมนะผมดอร์ทมูลเนี่ยยังมีเกมรุกที่แอบว่าดูฝืดนิดนึงนะผมแต่เจอทีมอย่างไฮเดนไฮม์เนี่ยผมก็มองว่าไฮเดนไฮม์ที่มีฟอร์มโดยรวมและมาตรฐานโดยรวมเนี่ยแย่กว่าทางดอร์ทมูลเยอะมากๆนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าไฮเดนไฮม์อาจจะไม่รอดมือดอร์ทมูลนัดนี้นะครับผมนัดนี้ให้มองไปที่ทางโบรุสเซียดอร์ทมูลได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้นะผมก็ข้ามไปอิตาลีซีเรียอาบ้างนะผมเป็นคู่เอสโรม่าเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางเอซีมิลานนั่นเองนะครับโรม่าของน้ำมูนะผมก็เพิ่งได้ตัวลูกากูตัวรักตัวโปรดของเขาไปนะครับผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยเก็บชัยชนะได้สองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องเปิดฤดูกาลมาเขายังไม่ชนะใครเลยนัดแรกนะผมก็เสมอกับซาแลนิตาน่านะผมนัดที่สองเนี่ยบุกไปเยือนทางเวโรนาก็แพ้มาสองประตูต่อหนึ่งและถ้าพูดโดยรวมห้านัดหลังสุดเกมในบ้านเนี่ยเก็บชัยชนะได้สองเสมอไปสามไม่แพ้ใครเลยก็คือว่าเกมในบ้านยังพอไปได้นะผมแต่ก็ยังเน้นไปทางที่เสมอส่วนใหญ่แต่กลับกันกับทางเอซีมิลานที่ฟอร์มโดยรวมดูดีมากๆนะผมโดยการที่ชนะไปสี่นะผมแพ้เพียงแค่นัดเดียวสำหรับห้านัดหลังสุดเปิดฤดูกาลมาสองนัดนะผมก็ชนะมาสองนัดติดเลยนะครับโดยการกดโบลิญญา สองหนึ่ง ชนะโตริโน่ สี่หนึ่ง นะครับและถ้าให้มองในเรื่องเกมไปเยือนถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่มากนะผมโดยการเก็บชัยชนะได้สามและแพ้ไปสองและคู่นี้ที่เคยเจอกันมานะผมต้องบอกเลยว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางโรม่าไม่เคยชนะเอซีมิลานเลยแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเสมอกันมาสองนัดติดๆเลยนะครับแต่ถ้าให้มองโดยรวมนะผมมาตรฐานของทางโรม่าเกมในบ้านเนี่ยก็ยังดูเจือนๆอยู่นะผมเกมไปเยือนของทาง เอซี ก็ยังดูมีจุดผิดพลาดบ้างนะผมโดยรวมแล้วนะผมสองทีมนี้มีจุดผิดพลาดหลักๆที่เราเห็นได้ชัดเจนคือในเรื่องเกมรับครับก็เลยมองว่าสกอร์สูงมีโอกาสได้ลุ้นสุดแล้วเพราะว่าสองทีมนี้เกมรุกดูดีทั้งคู่ให้มองที่สกอร์สูงได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะผมก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะผมเป็นลูตันทาวน์เปิดบ้านต้อนรับกับเยือนขุนคอฟเรนแฮมของน้ำมอยนั่นเองนะครับลูตันทาวน์นะผมห้านัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะสองแพ้ไปสามผมแต่เปิดฤดูกาลมาก็ยังไม่ชนะใครเลยเหมือนกันนะผมโดยการที่แพ้ไบรตันมาสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วก็แพ้เชลซีมาสามประตูต่อศูนย์นะผมแล้วก็ในศึกคาราบาวคัพเนี่ยก็เฉือนเฉือนทางจิลลิงแฮมมาได้สามประตูต่อสองนะครับก็คือว่าเอาง่ายๆถ้าเป็นในลีกเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยแต่ว่าในบอลถ้วยก็ชนะมาแล้วนะครับแต่ถ้าพูดในเรื่องสถิติเกมในบ้านนะผมห้านัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยเขาไม่แพ้ใครเลยนะผมโดยการที่ชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับ ตามจริงเขาต้องเล่นเกมในบ้านที่เจอกับเบอร์ลี่นะแต่ว่าสนามเขายังไม่เสร็จนั่นเองนะครับกลับกันกับทางขุนคอนเวสต์แฮมนะผมที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะผมแล้วก็ถ้าบอกตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับผมเขายังไม่แพ้ใครเลยและอยู่อันดับที่สองของในลีกด้วยก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงอย่างมากนะผมแต่ถ้ามองในเรื่องโดยรวมนะครับผมสำหรับน้ำมอยเนี่ยก็นัดแรกเนี่ยไปเยือนทางบอร์นมัธมาจบเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะเชลซีไม่ได้ สามหนึ่ง แล้วก็ชนะไบรตันสามประตูต่อหนึ่งเหมือนกันเท่ากับว่าฟอร์มโดยรวมโหดมากๆนะครับแต่ถ้ามองเรื่องเกมไปเยือนโดยรวมน้องถามว่าดีไหมนะผมเก็บชัยชนะได้หนึ่งเสมอไปสองแพ้ไปสองเนี่ยผมก็ฟอร์มโดยรวมเนี่ยถ้ามองเรื่องเกมไปเยือนทุกรายการยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้ามองในเรื่องคู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดนะผมก็จบที่เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปนะผมแต่ถ้ามองในเรื่องนัดอย่างเป็นทางการที่เจอกันมาเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปเมื่อสามสิบเอ็ดปีที่แล้วนะผมเท่ากับว่าในเรื่องสถิติที่เจอกันมาเนี่ยโหใช้คำว่ายากมากๆนะผมที่จะไปวัดได้แค่ว่ามีแค่นัดล่าสุดที่เป็นบอลกระชับมิตรเท่านั้นเองนะครับแต่ต้องบอกตามตรงว่าวันนี้นะผมเวสต์แฮมนะมาตรฐานดีมากๆนะเจอทีมเล็กทีมใหญ่คือตบหมดเขาก็ต้องเก็บแต้มไว้ก่อนเพื่อไปลุยศึกยูโรป้าอย่างเต็มที่นะผมรอดูได้เลยว่ากลางฤดูกาลเนี่ยเวสต์แฮม drop แน่ๆนะเวสต์แฮมเนี่ยต้องเตรียมกอบโกยไว้เท่านั้นนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าเวสต์แฮมก็น่าจะชนะแบบใสๆอีกเหมือนเดิมนะผมนัดนี้ให้มองไปที่ทางขุนค้อนเวสต์แฮมได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปให้ทั้งหมดสามคู่สามลีกนะผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ